โอ้โห สุดยอด นี่เสียงเทอร์โบนะ ปี๊ดปี๊ดเลย อืมสุดยอด โอ้ โอ้ โอเค ครับผมก็สวัสดีครับ ครับก็สำหรับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะก็วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ เจ็ดสิบหก กาลาดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีนัดถ่าย Hondacivic นะอีกหนึ่งรุ่นสวยๆ ก็เดี๋ยวจะมาลุ้นดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอน้องเขามากันอยู่นะ ก็สำหรับ วันนี้ก็ มีนัดถ่ายประมาณสองคันนะก็เดี๋ยวจะทยอยปล่อยให้ดู หลังจาก สิ้นเดือนนี้นะต้นเดือนหน้านะก็จะแผนไว้ว่าจะโลเริ่มออกโรลลิ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยว ค่อยมาติดตามอีกทีว่าจะไปกันวันไหนนะก็เดี๋ยวไว้มาจอยกันก็ช่วงนี้ที่เห็นคลิปออกช้าก็ไม่ได้มีอะไรนะก็ มันเป็นเรื่องของโควิดนะครับที่ว่านัดรถมาถ่ายยากนะช่วงนี้ บางคนเขาก็ไม่อยากออกมานะครับก็เดี๋ยวค่อยเอาไว้ รอโอกาสดีๆนะจะหารถรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นอาจจะเป็น Honda Jazz อะไรอย่างนี้นะครับมาให้เพื่อนได้ดูกันบ้างก็ช่วงนี้ก็ ติดตามคลิปอย่างนี้ไปก่อนนะจะมีสไตล์ออกโรลลิ่งออกนัดพบกันมากขึ้นก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับโอเคนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องบอสนะเดี๋ยวให้น้องบอสแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ผมบอสครับ อีกคันหนึ่งเป็น Ek Coupe ครับ
ครับผมก่อนหน้านี้ของน้องบอสก็มี Civic สามดอคันสีขาวนะที่ออกคลิปช่องเราไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
น้องบอสก็จะมีรถอยู่หลายคันนะครับมี เอฟ ดี มี แล้วก็มีคันนี้นะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเดี๋ยวให้น้องบอสแนะนำรถคันนี้หน่อยครับว่าเป็นเป็นรถอ่ารุ่นอะไรเป็นตัวไหนนะครับ
เคคูเป้ ก็เป็นตัว Civic
ครับผม
Ek ตัวเป็นตัวคูเป้ครับสองประตู
เป็นตัวคูเป้สองประตูนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างก็เดี๋ยวให้น้องบอสแนะนำเลยนะ เอาตั้งแต่ข้างหน้าอะไรก็ได้ ตัวกันชนหน้าชุดแต่งนี่ยังเป็นของเดิมอยู่ไหม
ใช่ครับ เป็นของเดิม
เป็นของคูเป้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ นี่ก็มีแปะแท็กเป็น S R R S ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอก
ก็ของเดิมครับ
ของเดิมของเดิมมันเป็นทรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ใส่ไฟดำ
ไฟโคมดำใช่ไหม
ไฟหน้าใช่ครับ
ของเดิมมันจะเป็นยังไงนะใสๆป่ะ
ใสๆครับใช่ครับ
ออกใสๆนี่ ตอนนี้ทีมงานเราก็เริ่มทยอยมานะน้องกับพี่พีนะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่จะถ่ายวันนี้ พี่มอนตากล้องซิ่งของเราก็มานะพามาตากแดด ปุ๊บปั๊บทัวร์
ให้มาตากแดดหน่อย
โอเคในส่วนของน้องบอสก็จะมีตัวของล้อนะ
ใช่ครับล้อ
ล้อเป็นล้ออะไรนะครับ
ล้อเวลครับ
เป็นล้อเวลนะอันนี้เป็นขอบเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อขอบสิบห้าครับ
อ่านะครับนี่
ครับ หน้าแปดหลังเก้า ออฟสูง
อืม มันถึงล้นๆออกมาหน่อยนะ
ใช่ครับแล้วก็มีตีโป่ง
หน้าหน้า
นิดหน่อยหน้าหลัง
ตี ตีโป่งรับตัวล้อนะ
ใช่ครับ
อืมอันนี้เราตีเองว่าหรือว่าให้ร้านทำ
เออให้ร้านครับให้ร้านตีให้
โอเคแล้วก็มีตัวนี้จัด fitment มานะเป็นใช้โช้คของอะไรอ่ะบอส
เอ่ออะไรวะแม็กอะไรจำไม่ได้แล้วลืม <laughs> เพิ่งเปลี่ยนมาไอ้ตัวนี้ใช่ครับเพิ่งเปลี่ยน
แต่ว่าอันนี้ก็ เพิ่งเปลี่ยนมาใช่ปะ feeling มันดีปะ
ดีครับนิ่มเลยไม่มีกระด้าง
เพราะรถคันนี้ก็ทำเครื่องมาด้วยแหละ
ได้ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูเครื่องนะเครื่องอันนี้เป็นเทอร์โบค่อยมาดูอีกทีนะครับ
ได้ครับ
โอเคก็เดี๋ยวขัดจังหวะตรงนี้นิดหน่อยให้น้องบอสเล่าหน่อยว่า story ของรถคันนี้ได้มายังไงได้มานานหรือยัง
ได้มาน่าจะสี่ปีซื้อต่อเขามาตอนแรกมาไม่สีนี้เป็นสีแดง แดงเลือดหมู
แรงเลือดหมูนะ
อ่า แล้วใส่ลงใส่ล้อมาล้อสิบเจ็ดอะไรอย่างงี้ก็มาถึงก็เก็บสีเก็บอะไรหมดเลย
แล้วเรา อืม
ใช่แล้วก็
เราก็ทยอยทำใช่ไหม
ใช่ครับค่อยๆทยอยทำ ตอนแรกมาเกียร์ออโต้ผมก็เปลี่ยนเป็นเกียร์กระปุก
ใช้งบเยอะเยอะไหมอ่ะตอนเราสับเกียร์
ใช้งบไหม อันนี้ส่วนใหญ่พ่อผมทำให้พ่อถ้าคนทำเองหมด
อืม พอพ่อบอสก็ทำทำรถอยู่แล้วใช่ป่ะ
ก็เลยใช่ ใช่ครับ
โอเค
ก็เลยเขาก็หาของแล้วก็มา ทำเองใช่ไม่ต้องจ้างอู่
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในตอนเลยดีกว่าเนี่ยมีคนซนมีคนซนแอบไปเล่นภายในเราแล้ว
<laughs>
ภายในของน้องบอสตัวบอกก็จะเป็นตัว พิคาโร่นะ
S เอส อาร์ สามครับแท้
เอส อาร์สาม ของแท้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้มันไม่ได้ติดมากับรถใช่ป่ะเราไปหา
เออใช่ครับ
หามาอีกทีนึง
ไปหาซื้อครับ
ตอนได้มาได้มาในราคาเท่าไหร่แพงป่ะ
ซื้อมาสองหมื่น
อืมก็ถือว่าถือว่าคุ้มเลยนะ
ต้นต้น
ของแท้ด้วยนี่พิคาโร่นะครับ ทรงสวยๆเลย
ครับแล้วก็มี จอแอร์สามปุ่ม
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับ
มันมันจะมันจะพิเศษกว่าทั่วไปใช่ป่ะเป็นตัวนอกตัวอเมริกา
แอร์ ก็เป็นตัวนอกครับ ใช่ ใช่ครับ
นี่นะครับ ของบ้านเรามันจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราก็ไปหาหาซื้อมาตั้งหากป่ะ
แล้วมี ใช่ครับ
สวยนะเป็นจอตัวนอกนะเดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้ก็จะมีตัว
ใช่
อ่าดิฟฟี่นะ
ที่ธรรมดา <laughs>
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนก็ออกไปแซดมาด้วยเนี่ย
เมื่อคืนไปบางแสนกันมาครับ <laughs> มันมัน
เป็นไงบ้าง ไปกันเยอะป่ะ
ไปประมาณยี่สิบกว่าคัน
กลุ่มนี้ก็เป็นรถหลายๆรุ่นใช่ป่ะที่ไปกัน
ใช่ครับ ก็มีหลายๆรุ่น
ไปกับโอเวอร์เทคด้วยนี่เมื่อวานอะ
เป็น
ใช่โอเวอร์เทคมีเขามาแจมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นเป็นเป็นกลุ่มอะไรอะเผื่อคนเขาอยากเข้าไปดู
ของผมลิเบเรต
ดูเบเลตนะมีเพจมีเพจอยู่ใช่ป่ะ
ใช่แยกออกมาเป็นภาพ ใช่ครับ มีครับ
โอเคครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะตามกลุ่มนี้ไปก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ได้นะครับเขาก็จะออกทริปกันอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ ใช่ ก็มีออกขี่รถเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ แป๊บนึงอะไรอย่างงี้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวพวงมาลัยดีกว่า พวงมาลัยนี้เป็นยังเป็นของเดิมอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับพวงมาลัยเดิม
อืมแล้วก็อันนี้เอาไปหุ้มเอาใช่ไหม
ใช่ครับหุ้ม
ทรงสวยเลยนะหนังอันนี้ก็ยังไม่ มันเหมือนไม่ใช่หนังเลย
ใช่เป็นหนังหนังกลับปะเนาะ
เป็น
หนังกราฟ
เป็นหนังกลับใช่ป่ะ
เออหนังกลับ
ง่วย
นี่ แล้วก็มีตัว
วัดบูธ
วัดบูธนะครับ
ครับ แล้วก็หน้าจอขาว
จอครับปกติถ้า ในรุ่นเนี้ยโดยทั่วไปมันจะเป็นจอสีอะไรครับ
จอ
ปกติแล้วมันจะเป็นอันนี้มันเป็นสีอะไรสีแดงใช่ไหม
อันนี้อันนี้มันเป็นจอขาวพี่
เปล่าจอขาวส่วนมากมันจะเป็นปัดดำ
ใช่
อืม
อ่า
นี่นะครับ โอเคก็มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายนะด้านท้ายก็จะมีตัวโคมนะโคมอ่าของบอสนี่เอาไปทำอะไรมานะครับ
เอาไป
ติดฟิล์ม
เป็นไรอ่ะ
ครับหุ้ม
เป็นฟิล์มดำเหรอ
ไม่ได้เป็นที่อะไรอยากทำเล่นเดี๋ยว
ใช่ครับติดฟิล์มดำ
ทรง
ความจริงมันเป็นแดงขาว ผมก็ไปติดฟิล์ม
อืม ให้มันดูดูๆหน่อยนะ
ใช่ให้มันดูดุๆหน่อย
เดี๋ยวบ่ายบ่าย
แล้วก็ปีกนี่ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับของ Civic Coupe
ของเดิมใช่ครับ
เพราะว่า
มีแปะ
ลูกค้ารอ
แท็ก Mugen นะ ในส่วนของท่อไอเสียอะไร
เราเยอะร้อนนี่เหรอ
ก็เป็นท่อแป๊บสองนิ้วครึ่ง
อืม นี่เราก็ทำเอง
ใช่ไอยอันนี้ให้ให้ร้านน้าทำให้
โอเค
ครับ
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองฟังเสียงหน่อยดีกว่า
ครับ
ได้ได้
จัดเลย
เป็นเป็นเรทสามศูนย์สี่ป่ะครับ ฮะ สามสามสี่นะครับ
อืมเสียงเดินเดินเบานุ่มอยู่นะเดี๋ยวลองกดกดหน่อยวะ โอเคโอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฮไลท์ของรถคันนี้นะก็เป็นในส่วนของเครื่องเครื่องยนต์นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราดูเลย
เครื่องยนต์เป็น วี สิบแปด Twin Cam Turbo อ๋อไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่หรอเนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้บอสแนะนำเลยว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องอะไรนะครับ
เป็นเครื่อง แซด ซี ครับ
แซ
ไม่มีเทค
แซสี่ไม่มีเทค
ตัวเป็นตัวนอก ใช่แล้วผมก็มายัดโบลง
อืมมันเป็นมันเป็นตัวนอกเหรอ อันนี้มันเป็นเครื่องที่มากับรถปะ
ใช่ครับ เป็นเครื่องมากับรถ
เราก็มีทำเทอร์โบไปเนาะ
ใช่ครับ ใส่เทอร์โบเข้าไป
วันนี้ก็ขายเทอร์โบ
อืม นี่ก็มีเฮดเฮดนี่ก็ยังเป็นของเดิมอยู่หรือเปล่า
เฮดเหล็กครับ
เนสเหล็ก
ใช่
นี่ก็เชื่อมต่อขึ้นมา
ใช่ ก็เทอร์โบอยู่ข้างล่าง หมกเทอร์โบไว้ข้างล่าง
อืมแอบซ่อนไว้ใช่ไหม
ใช่ ซ่อนเทอร์โบไว้ข้างล่าง
คันนี้ ถามเลย ลอง dyno มายัง
เออ ได้สองร้อยครับ สองร้อยม้า
สองร้อยนี้ก็เหลือๆนะ
ร้อยแท้โอ้ยแท้แท้
แล้วก็มีตัวคันนี้ก็มีค้ำหน้า
ใช่ครับค้ำไทอาร์
ค้ำไทอาร์นะครับ เซตเตอร์โบนี่เราทำมาจากที่ไหนอ่ะ
เอ่อทำเองครับ
อืมเล่นเองเลยเหรอ
ใช่
ยอด
แล้วมีอันนี้ก็มีใส่หัวฉีด จี ที อาร์
หัวฉีดเป็นของ จี ที อาร์ นะ
ใช่ครับ
มันต้องแปลงอะไรไหมอ่ะ
ก็มีแปลงรางนิดหน่อยครับ
อืมรังรังหัวฉีดนี้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้น่าหกร้อยมั้ง จี ที อาร์ หกร้อยห้าสิบมั้ง
อืม
อ่าอ่าครับครับผม
แล้วมีกันใน
รถรถไทยมัน
อันนี้เขาเรียกอะไรนะการสะบัดของเครื่องเนี่ย
การสะบัด ใช่การสะบัดเครื่อง
การสะบัดการสะบัด
สวยๆจับจ้าบนะคันนี้
มัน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 ช่วยมันช่วยซับซับแรงเหวี่ยงของเครื่องเวลาเครื่องขย่มเวลาอัดกระแทกเวลา
ใช่
อืม
ดึงมันจะดึงขึ้นปุ๊บอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ พอเครื่องมันจะมีขย่มเป็นช่วงจังหวะอย่างนี้ใช่ครับ
เวลาช่วงกระชากของมันใช่ไหม
ใช่
กัน
กันไม่ให้แบบว่า
กันแท่งเครื่องชุดด้วย save ไว้ก่อน
อืม เพราะอย่างบางบางรุ่นบางคันที่เขาทำเขาก็ไม่ได้มีตัวนี้มาใส่นะ
อืมใช่ใช่
ใช่
มันก็อาจจะ
ไม่ไม่ทำไม่
กระชากหน่อย
กระชากอันนี้ยังเซฟได้
อ่ะซื้อต่อซื้อต่อแสนห้าเลยไปติดจบไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองลองกันสักรอบ
ได้
โอเคเราจะไปลองนั่ง Honda Civic Coupe ของน้องบอสกันนะครับ ไป โอ้โห สุดยอด นี่เสียงเทอร์โบนะ ปี๊ดปี๊ดเลย
ไม่ดึง
ถึงว่า ต้องมีค้ำโช้คอะค้ำเครื่องอะ
<laughs> ใช่
ดังนั้นเครื่องโยกน่าดูเลยช่วงจังหวะมันออกไปอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องต้องใส่ไอ้ ไอ้นี่ ไม่ใส่ไม่ได้
โอเคเราลองเลยทางโล่งๆเลย สุดยอด โอเคนะครับ นี่ไม่ต้องกลัวแล้ว อ่า สูลงซูรุสีสีฟ้า ฟังเสียงเทอร์โบนะครับ ยอด โอเค ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย ครับก็โอเคนะครับสำหรับรถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แรงเลยทีเดียวก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรานั่งรถน้องเขาไปบางลงบางแสนกันเพราะว่าเขาก็จะออกทริปบ่อยนะเดี๋ยวไปลองตรงนู้นกันอีกทีหนึ่ง ครับโอเคหลังจากที่เราได้ไปลองรถกันมาแล้วนะก็เดี๋ยวอยากให้น้องบอสฝากช่วงท้ายนี้นะว่า สำหรับคนที่กำลังมองหาหรืออยากจะเล่นรุ่นนี้เดี๋ยวให้น้องบอสแนะนำหน่อยครับ
ก็รุ่นนี้มันก็ โอเคอยู่นะครับ มันก็พอหาซื้อได้ไม่ไม่ไม่หายากมากอะไรอย่างนี้ ราคาก็ ก็น่าจับต้องได้อยู่นะครับ ก็
ก็สำหรับคนที่อยากเก็บก็รถรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะ
ใช่ ใช่ ใช่หนึ่งรุ่นไม่น่าสะสม
เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้มีมีเยอะมากนะ
ใช่ครับ มันไม่มีเยอะมาก
เป็น มันเป็นคูเป้ด้วย
ใช่
โอเคก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณน้องบอสมากๆครับที่เอารถสวยๆมาให้เราชมขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic Coupe คันนี้นะเป็นอีกหนึ่งรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับสวยๆที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็สำหรับ อี พี ต่อไปก็จะมีรถหลายๆรุ่นนะมาให้เพื่อนๆได้ชมตอนนี้ก็มีนัดๆไว้บ้างแล้วล่ะแต่ยังไม่มีโอกาสออกไปถ่ายนะครับยังติดในเรื่องของโควิด ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมาถึงทุกวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ